ห้า เล่นเกมสนุกสร้างทางสุขใจนะคะ การเล่นเกมเบ็ดเตล็ดประโยชน์ของการเล่นเกมดูการละเล่นดูหลักสำคัญ มาดูบทที่ ห้า หนึ่ง การเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเกมเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายประเภทหนึ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงนิยมเล่นเป็นกลุ่มทำให้เกิดความสนุกสนานเกมเบ็ดเตล็ดเป็นเกมที่มีกติกาการเล่นง่ายๆไม่ยุ่งยากจะไม่ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการเล่นหรือใช้วัสดุอุปกรณ์น้อยเกมเบ็ดเตล็ดที่เหมาะสมกับวัยมีดังนี้เกมสลับที่สลับกลุ่มวิธีเล่นแบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันไม่น้อยกว่าสามกลุ่มหนึ่ง สอง สามผู้เล่นแต่ละกลุ่มยืนเป็นวงกลมห่างกันพอประมาณเลือกผู้เล่นคนหนึ่งคอยออกคำสั่งสลับที่หรือสลับกลุ่มเพื่อได้ยินคำสั่งสลับที่ผู้เล่นในกลุ่มต้องสลับที่กันเมื่อได้ยินคำสั่งสลับกลุ่มผู้เล่นในกลุ่มต้องวิ่งไปเข้ากลุ่มอื่นผู้เล่นคนใดปฏิบัติไม่ถูกต้องต้องออกจากการแข่งขันกลุ่มที่เหลือผู้เล่นมากที่สุดเป็นคนกลุ่มชนะกลุ่มที่เหลือผู้เล่นมากที่สุดเป็นกลุ่มชนะนะสลับที่สลับกลุ่ม เกมตีบอลชิงบ้านอ่าวิธีเล่นแบ่งผู้เล่นให้ฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรุกมีรุกและรับ ให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายยืนกระจายอยู่ในแดนของตนแต่ต้องไม่อยู่ในวงกลมที่เป็นบ้าน นะเริ่มเล่นให้ผู้เล่นฝ่ายรับโยนลูกบอลเข้าไปในแดนของฝ่ายรุกผู้เล่นฝ่ายรุกต้องใช้มือหรือแขนตีลูกบอลให้เข้ามาอยู่ในแดนของฝ่ายรับแล้วผู้เล่นฝ่ายรุกที่เป็นผู้ตีลูกบอลต้องรีบวิ่งเข้ามาในบ้านของฝ่ายรับก่อนที่ฝ่ายรับจะนำลูกบอลมาแตะตัวหากผู้เล่นฝ่ายรุกเข้ามาในบ้านของฝ่ายรับโดยไม่ถูกลูกบอลแตะตัวฝ่ายรุกจะได้หนึ่งคะแนน นะ เข้ามาในบ้านของผู้รับโดยไม่ถูกลูกบอลแตะตัวจะได้หนึ่งคะแนนส่วนผู้เล่นฝ่ายรับเมื่อโยนลูกบอลให้ฝ่ายรุกแล้วฝ่ายรุกตีลูกบอลกลับเข้ามาในแดนจะต้องรับลูกบอลหรือจับลูกบอลเพื่อวิ่งไปแตะตัวผู้เล่นฝ่ายรุกก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายรุกจะเข้ามาในบ้านของตนเองถ้าแตะถูกตัวฝ่ายรุกฝ่ายรับจะได้หนึ่งคะแนนฝ่ายผลัดกันเป็นฝ่ายรับและฝ่ายรุกฝ่ายใดได้ยี่สิบคะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะฝ่ายนะเกมตีตีบอลชิงบ้าน ต่อมาเกมขี่ม้าโยนบอล แบ่งผู้เล่นเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายม้าและฝ่ายขี่ม้าเริ่มเล่นให้ฝ่ายม้ายืนอยู่ที่มุมแต่ละมุมของสี่เหลี่ยมฝ่ายขี่ม้าขึ้นไปขี่บนหลังโยนฝ่ายม้าโยนลูกบอลส่งกันไปมาไม่ให้ลูกบอลหล่นพื้นถ้าลูกบอลหล่นพื้นฝ่ายผู้ขี่ม้าที่ทำหล่นจะต้องลงจากหลังฝ่ายม้าแล้วรีบวิ่งออกไปก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายม้าจะเก็บลูกบอลขว้างใส่ตัวถ้าผู้เล่นฝ่ายขี่ม้าถูกลูกบอลขว้างใส่ตัวจะต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายม้าทันทีนะเกมขี่ม้าโยนบอล ต่อมาเกมรับส่งบอลโยนลงตะกร้า แบ่งผู้เล่นออกเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันให้แต่ละกลุ่มยืนเข้าแถวตอนให้ตรงตะกร้าของกลุ่มตนเองระยะห่างประมาณสามเมตรเริ่มเล่นให้หัวแถวโยนลูกบอลให้ลงตะกร้าแล้ววิ่งมาหยิบลูกบอลโยนส่งให้ผู้เล่นในทีมคนต่อไป นะให้หัวแถวโยนลูกบอลให้ลงตะกร้าแล้ววิ่งมาหยิบลูกบอลโยนส่งให้ผู้เล่นในทีมคนต่อไปซึ่งเดินเข้ามาแทนที่แล้วตนเองรีบวิ่งไปต่อท้ายแถวแต่หากโยนลูกบอลไม่ลงตะกร้าให้ไปเก็บลูกบอลแล้วกลับมาโยนใหม่จนกว่าจะลงตะกร้าทีมใดที่ผู้เล่นสามารถโยนลูกบอลลงตะกร้าได้ครบทุกคนก่อนหรือได้คะแนนมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะเรียกว่าทีมส่งบอลโยนลงตะกร้า ต่อมาการละเล่นพื้นเมือง การละเล่นพื้นเมืองเป็นการละเล่นในชุมชนหรือท้องถิ่นที่มีมานาน สะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในท้องถิ่น เป็นการละเล่นเพื่อความสนุกสนาน ไม่เน้นการแข่งขัน บางอย่างมีกฎกติกาแต่ไม่ซับซ้อน การละเล่นพื้นเมืองเป็นที่รู้จักแพร่หลาย เช่น พื้นเมืองเช่นลีลีข้าวสาร งูกินหาง มอญซ่อนผ้าโผงผาง การละเล่นโผงผาง ดูการเล่นที่ฝึกความจำและการใช้ประสาทสัมผัส สามารถเล่นได้ในที่แจ้งและในที่ร่ม โดยไม่จำกัดผู้เล่น โดยมีอุปกรณ์เพียงผ้าสำหรับปิดตาหนึ่งผืนเท่านั้น วิธีเล่น ผู้เล่นทำการเสี่ยงทายเพื่อเลือกผู้เล่นที่ต้องเป็นปลา สอง เมื่อได้ผู้ที่เป็นปลาแล้วนำผ้าผูกตาผู้เป็นปลาแล้วหมุนสามรอบ ผู้เล่นคนอื่นๆล้อมวงจับมือเดินเป็นวงกลมพร้อมร้องเพลงโพงพางดังนี้ โพงพางเอ๋ยปลาเข้าลอด ปลาตาบอดเข้าลอดโพงพาง เมื่อจบเพลงแล้วผู้เล่นนั่งลงแล้วถามผู้เป็นปลาว่าปลาเป็นหรือปลาตาย ถ้าผู้ที่เป็นปลาตอบว่าปลาเป็น ผู้ที่นั่งอยู่รอบวงสามารถขยับตัวหนีได้ ถ้าผู้ที่เป็นปลาตอบว่าปลาตาย นะปลาตาย
ต้องหลุด
ผู้ที่นั่งรอบวงต้องนั่งเฉยๆ ห้ามขยับตัว ผู้ที่เป็นปลาจะเดินไปจับตัวผู้เล่นแล้วทายว่าเป็นใคร ถ้าทายถูกผู้เล่นคนนั้นต้องมาเป็นปลาแทน แต่ถ้าทายผิดผู้ที่เป็นปลาต้องเป็นปลาต่อไป เรียกการละเล่นโพงพาง หลักสำคัญในการเล่นเกมให้สนุกสนานและปลอดภัยควรยึดหลักหนึ่งเลือกเล่นเกมที่เหมาะสมกับเพศและความสามารถตามความถนัดของตน ไม่เล่นเกมขณะที่ร่างกายอ่อนแอหรือเจ็บป่วยอยู่ ไม่เล่นเกมที่มีความรุนแรงหรือนำไปสู่อุบัติเหตุได้ เมื่อชนะต้องไม่ดูถูกหรือเยาะเย้ยผู้แพ้ เมื่อแพ้ต้องไม่เสียใจหรือแสดงความโกรธ เคารพกติกาและข้อตกลงของเกมที่กำหนดไว้ เมื่อมีการกระทบกระทั่งต้องรู้จักให้อภัยกัน เมื่อเป็นผู้ชมหรือผู้เชียร์ไม่ควรยุยงให้ผู้เล่นเล่นกันรุนแรงนะ ประโยชน์ของการเล่นเกมที่มีผลต่อสุขภาพ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อารมณ์สดชื่นแจ่มใส สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ เป็นพื้นฐานในการเล่นกีฬาต่างๆ ฝึกความเป็นผู้นำและผู้ตามสร้างความมั่นใจในตนเอง มาดูคำถามต่อไปนี้กิจกรรม เล่นเกมสนุกสร้างสุขทางใจ สังเกตเกมเบ็ดเตล็ดจากการสาธิตและตอบคำถาม ลักษณะ กิจกรรมเกมเบ็ดเตล็ดที่สังเกตเป็นอย่างไรบ้าง เกมสลับที่สลับกลุ่ม เคลื่อนไหวแบบ เคลื่อนที่ใช่ไหม เกมตีบอลชิงบ้านใช้ความอะไร เกมตีบอลชิงบ้านก็คือใช้ความ แม่นยำใช่ไหมเกมขี่ม้าโยนบอลก็คือ ใช้ความแข็งแรง เกมรับส่งบอลโยนลงตะกร้า รับส่งบอลโยนลงตะกร้าอะไร ใช้ความแม่นยำ เปรียบเทียบกิจกรรมเกมเบ็ดเตล็ดที่กำหนดโดยระบุลักษณะกิจกรรมลงในแผนภาพความคิด เกมรับส่งบอลลงเร็วลงในตะกร้า ความเหมือนกับเกมขี่ม้าโยนบอล เกมรับส่งบอลโยนตะกร้าก็คือยังไง ต้องแม่นยำใช่ไหมต้องมีความแม่นยำ ใช่ไหม เกมขี่ม้าโยนบอลนะ ขี่ม้าโยนบอลอะไรคล่องแคล่วใช่ไหม เขียนหน้าข้อความที่ควรนำไปปฏิบัติและเขียนผิดหน้าข้อความที่ไม่ควรนำไปปฏิบัติสมชนกเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อนมากเมื่อเพื่อนในห้องชวนไปเล่นเกมขี่ม้าโยนบอลก็รีบลงไปเล่นด้วยอันนี้ผิดไม่ควรไปควรพักผ่อนพชาเมื่อแข่งขันหรือเล่นเกมกีฬากับเพื่อนแล้วชนะมักจะให้กำลังใจเพื่อนแล้วบอกว่าครั้งหน้าค่อยเล่นกันใหม่อันนี้ถูกนะเพื่อนเพื่อนแพ้ก็ให้กำลังใจดุจดาวเมื่อเล่นเกมหรือเล่นกีฬาจะมีน้ำใจนักกีฬาเคารพกติกาและข้อตกลงของเกมกีฬาที่กำหนดไว้เสมอนี่เป็นน้ำใจนักกีฬาสุดยอดตะโกนข้างสนามฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันทำให้เพื่อนๆตะโกนตามพร้อมกันด้วยความสนุกสนานอันนี้ก็ไม่ควรนะอันนี้ก็มุ่งมั่นเกินไป สักกรินเมื่อมีการกระทบกระทั่งกันรู้จักให้อภัยเพื่อนโดยที่ไม่โกรธและไม่คิดทำร้ายเพื่อนอันนี้ดีเป็นข้อดีของคนนะ นะนักเรียนแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสม เลือกเล่นเกมเบ็ดเตล็ดจากที่กำหนดด้วยความสนใจของกลุ่มกลุ่มละหนึ่งเกมและบันทึกผลการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดเกมเบ็ดเตล็ดคือเกมสลับที่สลับกลุ่มเกมขี่ม้าโยนบอลเกมตีบอลชิงบ้านเกมรับส่งบอลโยนลงตะกร้าการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดที่กลุ่มของนักเรียนเล่นคืออะไรนะก็ไปดูเอาลักษณะเป็นยังไงการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดตามกฎกติกาสร้างเสริมคุณลักษณะอันผลประสงค์ใดหน้าคำตอบที่ถูกต้อง มีวินัยซื่อสัตย์มีจิตใฝ่เรียนรู้อะไรรักความเป็นไทยมีวินัยใช่ไหมหรือเปล่านักเรียนแบ่งกลุ่มเล่นการละเล่นพื้นเมืองการละเล่นโพงพางและการละเล่นพื้นเมืองในท้องถิ่นของตัวเองหนึ่งการละเล่นและบันทึกผลการเล่นลงในแบบบันทึกนักเรียนรู้สึกอย่างไรจากการละเล่นพื้นเมืองโพงพางนะสนุกสนานไหม สนุกไหมสนุกสนาน ใช่ไหม ถ้านักเรียนเล่นการละเล่นพื้นเมืองโพงพางได้ถูกตามกฎกติกาหรือไม่ถูกกติกานักเรียนถ้านักเรียนทำผิดกฎกติกาอย่างไรนะนักเรียนชอบเล่นเป็นปลาหรือเป็น ผู้เล่นที่จับจับมือล้อมวงร้องเพลง เป็นปลาดีไหมชอบเป็นปลาไหมนะนักเรียนเลือกการละเล่นพื้นเมืองในท้องถิ่นการละเล่นใดมาเล่นกับเพื่อนๆการละเล่นพื้นเมืองกับเพื่อนๆเป็นประจำสร้างเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านใดโดยเขียนเครื่องหมายถูกหน้าคำตอบที่ถูก ทำให้มีอะไร มีมีมุ่งมั่นในการทำงานใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงานมีไหมใฝ่เรียนรู้ไหมนะก็ดูเอานะ นักเรียนประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมจากการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดและการละเล่นพื้นเมืองในแบบฝึกหัดและบอกวิธีการประเมินปรับปรุงพัฒนาการปฏิบัตินะว่าเป็นไงปฏิบัติประเมินเพื่อนประเมินเป็นไงมั่งที่ทำได้ดีควรปรับปรุงนะนักเรียนเรียนรู้เรื่องเกม เล่นเกมสนุกสร้างสุขทางใจนักเรียนคิดว่าอย่างไรเลือกคำตอบลงในช่องว่างการเล่นเกม การเล่นเกมอะไร การเล่นเกม
ต้อง ถูกต้อง
ตามกฎจะทำให้เกิดความสนุกสนานและเล่นเกมได้อย่าง
ต้อง ถูกต้องตามกฎ
และเล่นเกมได้อย่างปลอดภัย
ปลอดภัยจะทำให้
ควรจะเขียนอะไรมั่งคะ
ถูก
ตามกฎกติกา
การเล่นเกมตามกฎกติกาแล้วก็ถูกต้องตามกฎกติกา
การเล่นเกม ถูกต้อง ตามกฎกติกาจะทำให้เกิดความสนุกสนานและเล่นเกมได้อย่างปลอดภัยอ้าวระบายลงในหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงการเล่นเกมสลับที่สลับกลุ่มต้องใช้ทักษะการเคลื่อนไหวใด สลับที่สลับกลุ่มใช้อะไร การยืนใช่ไหม เกมตีบอลชิงบ้านตีบอลชิงบ้านใช้ทักษะการเคลื่อนไหวในข้อใดอ่ะมาดูเกมตีบอลชิงบ้านอันไหน ตีบอลชิงบ้านนะ ตีบอลชิงบ้าน ใช้ทักษะการเคลื่อนไหวในข้อใด การนั่งการเดินการวิ่งการคลานก็ต้องการวิ่งนะเป็นหลัก นะตีบอลชิงบ้าน ข้อใดไม่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการเคลื่อนไหวการขี่ม้าโยนบอลนี่ใช้บอลเกมตีบอลชิงบ้านใช้บอลการละเล่นโพงพางใช้ไหม การละเล่นโพงพางใช้ยังไง การละเล่นโพงพางไม่ต้องใช้อุปกรณ์อ่าใช้ไหม ใช้แต่ผ้าปิดตา นะเกมการล่อส่งบอลโยนผ้าการละเล่นโพงพางไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะผ่านเล่นโพงพางแค่ปิดตาอย่างเดียว ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ นะข้อใดเป็นหลักการในการเลือกเล่นเกมที่ถูกต้องเล่นตามเพื่อนเล่นเกมที่ตนเองถนัดเล่นเกมที่มีความยากเล่นเกมที่มีจำนวนผู้เล่นน้อยเล่นเกมที่ตนเองถนัดนะจะได้ดีที่สุดปลอดภัย ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนในการเล่นเกมที่ถูกต้องเล่นโดยใช้กำลังรุนแรงไม่ควรหัวเราะเยาะเย้ยเพื่อนที่แพ้ไม่ควรไม่เล่นกับเพื่อนที่ชนะตนเองอีกไม่เกี่ยวให้อภัยเมื่อเพื่อนในทีมทำผิดพลาดนี่เราก็ต้องมี การให้อภัยรู้จักให้อภัยคนอภัยโทษ ข้อใดเป็นการละเล่นพื้นเมืองทั้งหมดอ้าวละเล่นพื้นเมืองมีอะไรอ้าวมาดูนี่ละเล่นพื้นเมือง
นี่นี่
นะ การละเล่นพื้นเมืองมีอะไรบ้างการละเล่นโพงพางก็ใช่อ่ะโพงพาง นะ โพงพางมอญซ่อนผ้างูกินหางลีลีข้าวสารโพงพางลีลีข้าวสารนะ การละเล่นพื้นเมืองนะแล้วก็มีอะไร
จะเปิดไปเปิดมาทำไมเนี่ย
งูกินหางมอญซ่อนผ้านะ งูกินหาง มอญซ่อนผ้า นะเป็นการนาลาละเล่นพื้นเมืองลีลีข้าวสารงูกินหางมอญซ่อนผ้าโผงพาง การกระทำในข้อใดเป็นการเล่นเกมสลับที่สลับกลุ่มที่ผิดวิธีผู้เล่นทุก การสลับที่สลับกลุ่ม นะ ผู้ผู้เล่นออกไปกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันใช่ไหมผู้เล่นทุกกลุ่มมีจำนวนเท่าๆกันถูกผู้สลับที่กับผู้เล่นในกลุ่มไม่ได้ยินคำสั่ง ผู้เล่นในกลุ่มไม่ได้ยินคำสั่งสลับกลุ่มในกลุ่มนี่ไม่ใช่ผิดวิธีนะผู้เล่นคนใดปฏิบัติไม่ถูกต้องต้องออกจากการแข่งขันเมื่อได้ยินคำสั่งสลับกลุ่มผู้เล่นต้องวิ่งไปเข้ากลุ่มอื่นนะข้อที่ผิดคือผู้เล่นในกลุ่มเมื่อได้ยินคำสั่งสลับกลุ่มไม่ใช่ต้องสลับต่างกลุ่มออกไปนะ ข้อใดเป็นการเล่นเกมขี่ม้าโยนบอลที่ถูกต้อง ขี่ม้า โยนบอลอยู่ไหนลูก เด็กๆขี่ม้าโยนบอลเนี่ยนะ ข้อใดเป็นการเล่นเกมขี่ม้าโยนบอลที่ถูกต้องผู้เล่นเป็นม้าต้องเก็บ ลูกบอลขว้างใส่ตัวผู้ขี่ม้าอ้าว
ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อน
ถูกต้อง ยังเพิ่งอ่านเพลง
ให้ฝ่ายม้ายืนอยู่ที่มุมฝ่ายขี่ม้าขึ้นไปขี่บนม้าโยนลูกบอลส่งกันไปมาไม่ให้ลูกบอลส่งหล่นพื้น ผู้เล่นเป็นม้าต้องเก็บลูกบอลขว้างใส่ตัวผู้ขี่ม้าผู้ฝ่ายเล่นเป็นม้าเป็นคนโยนรับส่งลูกบอล ถูกผู้ขี่ม้าต้องวิ่งเก็บลูกบอลขว้างใส่ม้าผู้เล่นเป็นม้าขึ้นขี่หลังผู้เล่นอีกฝ่ายฝ่ายเล่นเป็นม้าเป็นคนโยนรับส่งลูกบอลหรือเปล่า ไหนฝ่ายม้ายืนอยู่ที่มุมฝ่ายขี่ม้าขึ้นไปขี่บนหลังโยนฝ่ายม้าโยนลูกบอลส่งกันไปมาไม่ให้ลูกบอลหล่นพื้นฝ่ายเล่นเป็นม้า เป็นคนโยนรับส่งลูกบอลอันนี้ผิดผู้เล่นเป็นม้า ต้องเก็บลูกบอล
จะอ่านอีกนานไหมเนี่ยไม่เลย
ผู้ขี่ม้าต้องวิ่งเก็บลูกบอลขว้างใส่ม้าผู้เล่นเป็นม้า ขึ้นขี่หลังผู้เล่นอีกฝ่ายผู้เล่นเป็นม้าเดี๋ยว ผู้เล่นเป็นม้าขึ้นขี่หลังผู้เล่นอีกฝ่ายนี่ผิด เขาบอกว่าไง ผู้ขี่ม้าอ่า ผู้ขี่ม้าที่ทำหล่นจะต้องลงจากหลังฝ่ายขี่ม้าแล้วรีบวิ่งออกไปก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายม้าจะเก็บลูกบอลผู้เล่นฝ่ายม้าจะเก็บลูกบอลขว้างใส่ตัวผู้ขี่ม้าจะต้องวิ่งเก็บลูกบอลขว้างใส่ม้าอันนี้ผิดผู้เล่นเป็นม้า
ไม่เรามือบัง มันดำ
ต้องเก็บลูกบอล ขว้างใส่ตัวผู้ขี่ม้าใครขี่อ่ะ ผู้ที่เล่นเป็นฝ่ายม้าจะเก็บลูกบอลขว้างใส่ตัว
สิบสามนาทีแล้ว
นะ ตอบข้อหนึ่ง นะ การละเล่นโพงพางถ้าผู้เป็นปลาตอบว่าปลาเป็นผู้เล่นคนอื่นต้องปฏิบัติอย่างไรปลาเป็น
หยุดหยุด หยุดลุกกลับที่
อ่าไม่ได้ว่าอะไรปลาเป็น ทำยังไงปลาเป็นผู้ที่นั่งอยู่รอบวงสามารถขยับตัวหนีได้ถ้าปลาเป็นผู้ที่นั่งอยู่รอบวงสามารถขยับตัวหนีได้
เออต้องเป็นตาตายดิ
นะ ปลาเป็นขยับตัวหนีได้ก็คือขยับตัววิ่งหนีได้นะถ้าปลาตายต้องหยุดนิ่งมันตายแล้วข้อใดเป็นประโยชน์ของการเล่นเกมและการเล่นพื้นเมืองครอบครัวมีความสงบสุขทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ได้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีเพื่อนสนิทน้อยลงคำตอบคือมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
สวัสดีค่ะบ๊าย
นะค่ะจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ